พรุ่งนี้ป่ะป๊าไปอุบลนั่นแหละ
คืออะไร
ป๊าไปส่งงาน
คืออะไร
ป๊าไปทำงาน เดี๋ยวให้ม้าไปส่ง แล้วพรุ่งนี้ตื่นให้มัน เอ้ยวันศุกร์อะตื่นให้มันไวๆนะ
ป้าหลาอุบลคืออะไร
มันเป็นชื่อจังหวัด
ไม่
เป็นชื่อจังหวัดจังหวัดหนึ่งอยู่ในประเทศไทย อยู่ภาคอีสาน คือมันไกลน่ะ มันเป็นต่างจังหวัดน่ะ
ป้าหลาเห็นตอนนั้นงั้นก็ป้าหลาต้องขี่เครื่องบินไป
ครับ ไม่หรอกป๊าป๊าจะขี่รถทำงานนะป๊านี่แหละ ไปส่งของแล้วก็กว่าจะได้กลับมาก็วันเสาร์นู่นน่ะ เพราะฉะนั้นวันศุกร์พากันตื่นให้มันไวๆเพราะป๊าป๊าไม่
ป้าหลา ป้าหลาทำไมป้าหลาบอกว่า
ได้ช่วยเตรียมนู่นเตรียมนี่
ป้าหลาเห็นพี่นาบอก เห็นวันนั้นตอนที่เล่นอยู่กับพี่นา พี่นาพูดอีสานพี่นาบอกว่า
อืม
เห็นพี่นา
ภาษาอีสานนะถ้าพูดดีๆฟังดีๆเป็นภาษาที่เพราะนะ ฟังให้มันรู้เรื่องหลายๆภาษาพูดให้มันได้หลายๆภาษาหนูมันจะได้เปรียบมันจะได้ไม่นั่นจะได้ฟังรู้เรื่องหมดเวลาคนอื่นเพราะว่าอยู่ประเทศไทยเราเนี่ยมันมีหลายภาษาโฟกัสอย่าอมไม้ลูกชิ้นมันจะทิ่มเอารถวิ่งอยู่
ค่ะ เราพูดได้แค่นั้นแหละ เห็นนะโปก็บอกว่าตำบกงู
อืมก็มันก็แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันภาษาใต้ภาษาอีสานภาษาเหนือ เออภาษากลางก็คือภาษา
นี่พูดภาษาเหนือไม่เป็น
ที่เราอยู่เนี่ยภาษาไทยภาษากลางภาคกลาง
มาเร็วๆโหเห็นอะไรไม่เป็น พูดภาษา
เพราะฉะนั้นน่ะเรียนรู้ให้มันหลายๆภาษาเหมือนกับอนาโปเรียนภาษาอังกฤษอ่ะทำไมต้องเรียนภาษาอังกฤษใช่ไหม
ชอบเรียนภาษา
มันจะได้สื่อสารกับ
ป้าหลอ
ต่างชาติได้เวลาต่างชาติเขาสื่อสารเป็นภาษาโลกภาษากลางภาษาอังกฤษอ่ะ
ป้าหลอนะแบบว่านะกันไม่ชอบเรียนภาษาอังกฤษ
ไม่ได้ไม่เรียนไม่ได้ต้องเรียน
เห็นแล้วโฟกัสเขียนในใบงานเพราะว่าเห็นในใบงานถามว่าไม่ชอบเรียนวิชาอะไรแล้วโฟกัสตอบว่า
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเรียนเรียนพื้นฐานให้มันพอได้รู้ ไม่เรียนไม่เก่งก็ไม่เป็นไร
ได้ชอบทุกวิชา
แต่
แต่ตอนนั้นออกไป
ให้มันรู้พื้นฐานเออให้มันอ่
ชอบทุกวิชาแต่ว่าไม่รู้จะตอบอะไร
านออกเขียนแล้วอันไอ้โฟกัสก็ตั้งใจฟังในเวลาคุณครูสอนอะ
ไม่ตอบว่าชอบทุกวิชาแต่ไม่รู้จะเขียนอะไร
เขียนอะไรอะเอา ก็เอาวิชาที่เราชอบที่สุด
แต่พี่นาก็บอกว่า
เขาถามว่า
ไม่ใช่
เขาถามว่าเราชอบเรียนหรือชอบภาษาอันไหนมากที่สุดเหรอ
ไม่เพราะว่าเห็นเขาถามว่าชอบวิชาอะไร
อืม ก็นั่นแหละโฟกัสถนัดแบบไหนชอบแบบไหนภาษาอังกฤษเก่งไหม
ภาษาอะไร
ถ้าไม่เก่ง แต่ว่าชอบ อยากจะพูดได้ อยากจะเขียนได้ โฟกัสก็เขียนไป ก็บอกว่าชอบ
ตอนที่นาเรียนกับคุณครูต่างชาติ แต่ว่านาตอบคำถามหน้ากระดาน
อืม
นาไม่ได้ตอบ นาเอาไปเขียนภาษาอังกฤษหน้ากระดาน ตอบถูก ก็หลังตอนนั้นครูก็เรียนอังกฤษ แต่ว่าคุณครู แต่ไม่ครูยกมือตอบ แต่ว่าคุณครูก็ตอบถูก
ใครตอบถูก
แต่นาตอบผิด
เก่งแล้ว
นาตอบผิดแต่เขียนถูก
อืม